เหรียญห้าสิบสตางค์ เหรียญห้าสิบสตางค์ พ.ศ. สองห้าศูนย์ศูนย์ เนื้อทองเหลือง ผ่านใช้ ยังสวย เป็นเหรียญตลก พระเศียรขวาง เหรียญนี้ผ่านมาประมาณ หกสิบเจ็ด หกสิบแปด ปีแล้วนะครับ ยังสวย สียังสวยนะครับ เนื้อทองเหลืองยังวาว ครับ หายากครับ ถ้ามีร้านเบสท์คอยรับซื้อนะครับ ตั้งแต่ราคา หนึ่งร้อยถึงห้าร้อย บาท พระเศียรขวางแบบนี้นะครับ ใหม่ๆวิ่งวิ่งราคาหลักเกิน ห้าร้อย ครับ ใหม่ๆแบบนี้เกิน ห้าร้อย อยู่แล้วครับ ร้านเบสท์คอยรับซื้อนะครับ ใครมีส่งรูปมาประเมินราคาได้ครับ ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น แอดไลน์ตามนี้นะครับ แล้วก็ส่งรูปมาประเมินราคาก่อนครับ ร้านเบสท์คอยครับ บี ซี บี อาร์ สองเก้าสี่เจ็ด หรือโทรตามนี้ได้เลยนะครับ ใหม่ๆแบบนี้รับซื้อเหรียญละ ห้าร้อย อัพ ห้าร้อย ขึ้นอยู่แล้วครับ สนใจ ทักไลน์มานะครับ มีสวยๆครับ ถ้าไม่สวยก็รับซื้อนะครับ แต่ราคาอาจจะร้อย สองร้อย สามร้อย อะไรประมาณนี้ครับ แต่สวยๆแบบนี้วิ่งๆแบบนี้ ห้าร้อย อัพขึ้นอยู่แล้วครับ ร้านเบสท์คอย ขอบคุณครับ